เอาทีนี้ ไปที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภก็ให้ดูดาวพระฤหัสบดี ก็เสียแต่ว่าดาวพฤหัสบดีปีหนึ่งเนี่ยต่อไปนี้นะ อยู่ในภพวินาศ อยู่ในภพวินาศเป็นราชาโชค วินาศเนี่ยก็เป็นเรือนทุสถานภพเรือนเสียเรือนไม่ดี แต่การที่พฤหัสบดีเป็น ราชาโชคเนี่ยถือว่าเด่น รอแค่ราหูย้ายออก ราหูย้ายเข้าสู่ภพลาภะดี เหลือพฤหัสเด่นเด่นอยู่พฤหัสเด่นทำหน้าที่ดีมากนะครับอยู่กับศูนย์ด้วย เดี๋ยวได้ออนไลน์เรื่อยๆนะฮะหรือสื่อเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับสิ่งปิดบังซ่อนเร้นก็ได้ เอาละพฤหัสอยู่นี้เป็นปีนะครับ มาเป็นปีณวาง ช่วงวันที่16เป็นต้นไปถึงวันที่20มิถุนา จะอยู่ที่ภพสหัชชะ นะ ก็จะแปลว่าโชคลาภผลอยู่กับเพื่อนพี่น้อง สังคมคนมาสู่มาหา นะครับ แล้วก็ คนมาติดต่อ หรือพาหนะที่ใช้เดินทาง แปลว่าอย่างนี้ ตั้งแต่วันที่5มิถุนาถึงวันที่20มิถุนายนนะครับ ส่วนวันที่20ถึง30นี่ พันธุบ้านเรือนรถราพาหนะที่อยู่อาศัยสถานที่ทำงานสถานที่ไปพักผ่อนเลขที่ดินได้ทั้งสิ้น แต่ทีนี้แปลเรือนผสมเรือน ตะกี้ดูเฉพาะดาวพฤหัสนะทีนี้มาดูเรือนผสมเรือนในราศีจักร พฤหัสดาวลาภะ มาอยู่ที่วินาศก็เขียนว่าลาภะวินาศเจ้าเรือนวินาศไปที่สหัชชะ ส่วนเจ้าเรือนสหัชชะมากุมลักษ์เป็นมหาอุตนุนะครับ เป็นตนุ นั่นก็ ส่วนตัวคุณก็ไปเป็น เขาเรียกว่าปทุมเกณฑ์ ศุกร์ราชาโชคในเรือนที่3จากลัคน์ปทุมเกณฑ์และก็เพ่นด้วย อันนี้จะหมายถึง โชคลาภผล ถ้าเป็นเกี่ยวกับการทำบุญทำกุศล เป็นช่วงที่คุณจะได้ สละทรัพย์ เพื่อ ได้ให้เพื่อได้นะครับเสียเพื่อได้ให้แล้วมี นั่นก็คือการสร้างบุญสร้างกุศล กับ สังคม สาธารณประโยชน์ต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีที่คุณได้ทำ บางคนเนี่ยมีเงิน แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทำบุญ แต่พอจะทำบุญก็กลับไม่มีเงินอันนี้เรียกว่าไม่มีโชค แต่ตอนนี้คุณก็พอมีเงิน และโอกาสที่จะได้ทำบุญคุณก็มี อันนี้เรียกว่าโชคนะครับ แต่ถ้ามองโชคลาภผลอีกประการหนึ่ง ก็จะหมายถึง สถานที่ที่คุณไป สถานที่ที่คุณ เดินทางเพื่อนพี่น้องหรือผู้ที่ร่วมงานกัน นะที่คอยสนับสนุนกันอยู่ จะนำโชคลาภผลมาให้นะครับแปลความหมายว่าอย่างนี้นะ ส่วนทิศแห่งลาภอยู่ที่ทิศตะวันออกนะครับ ทิศตะวันออกนะ คือพอไปตรงทิศตะวันออกเสร็จแล้วก็ให้ผินหน้าไปทาง ทิศเหนือ ที่ดาวนวางเขาอยู่นะครับแล้วก็ทำพิธีอะไรก็ว่าไปนะ สัตว์ผู้ให้ลาภได้แก่เทพหรือสิ่งลี้ลับเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายนะ เจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายนะครับ แล้วก็ อีกประการหนึ่งหมายถึงสิ่งที่มาสื่อให้เรารู้ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันสถานที่เนี่ยมันจะเป็นสถานที่ลึกลับซะหน่อยนะ ถูกปิดบังซ่อนเร้นหรือว่าซับซ้อน ในตอกซอกซอยกว่าจะเข้าไปถึงอันนี้เรียกว่า เรือนวินาศภพวินาศนะครับที่ลึกลับซับซ้อน อันนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ต่อไปก็เป็น